ไฟใหม่ล่าสุดทะลวงทุกอุปสรรคไปสู่อนาคต BT05 Break to the Future ผจญกองทัพแห่งความมืดไปด้วยกัน พร้อมชุดการ์ดพิเศษ Golden Buddy Pack หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่7 e เ e ่ e ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าใกล้บ้านคุณ
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Buddyfight Card Review ครับ โดยในวันนี้เราจะมารีวิว เทพแห่งอาทิตย์ดวงอาทิตย์และความตาย Bloody King นะครับผม การ์ดใบนี้เป็น promo นะครับผมอันดับที่ 87 ก็ได้จากการแข่งขันทั่วไปหรือเปล่า และก็ได้จากหนังสือMy True Card เล่มอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้ว่ารุ่มไหนสักอย่าง เป็นการ์ดสังกัด Legend World สายแอสการ์ดดวงดาวและความตายนะครับผม คือถ้าเกิดมันติด Darkness Dragon นี่คงเอาไปเล่นกับสายความตายได้นะครับผม เป็น Monster Size 3 Defense 7000 Power 8000 และ Critical 3 Call Cost เป็นจ่าย2 gauge และนำการ์ดใบบนสุดของ deck เราเข้าสู่ soul Act ทิ้งการ์ดในมือ1ใบ เพื่อทำลาย monster 1ใบในสนามของคู่แข่งที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า แล้วก็ติด skill soul guard Call cost ก็แบบนี้2 gauge ฟึบใบบนสุดเข้า soul นี่ แล้วก็ความสามารถทิ้งมือหนึ่งทำลายมอนหนึ่งตัวที่มีพลังโจมที่มี defense 2เอ้ยไม่ใช่ defense size 2หรือต่ำกว่า ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม Bloody King ถือว่าดีพอสมควรกับ skill การทิ้งทำลายนะครับผม โอเคก็เข้าสู่ช่วงจำชื่อช่วงมาได้ช่วงข้อดีข้อเสียนะครับผม โอเค ไปดีข้อเสียของเทพแห่งดวงอาทิตย์ และความตาย Bloody King นะครับผมข้อดีคือ มันมี soul guard นะครับผมแล้วก็ Defense สูงถึง 7,000 แล้วก็มี skill ในการทิ้งมือหนึ่งเพื่อทำลายมอนหนึ่งใบนะครับผม นี่คือข้อดีมัน 1 คือ Defense เยอะ 2 soul guard 3 skill นะครับผม ข้อเสียคือเป็นไซส์3 1 แล้วก็ ทำลายได้แค่ไซส์2หรือต่ำกว่านะครับ นี่คือข้อเสียของมัน แล้วก็เป็น skill act ด้วยไม่ใช่ skill counter มันไม่ได้เหมือนกับ Meteor Rain Dragon นะครับ ที่ทิ้งตอนไหนก็ได้ ทิ้ง2ทำลาย ตูม นะครับผมคนละแบบกัน ข้อดีของมันก็ 1 2 3 ข้อเสียคือ power เอ้ย ไม่ใช่ power size นะครับ แล้วก็ call cost ที่ต้องจ่าย2 gauge นี่คือข้อดีข้อเสียของเทพแห่งดวงอาทิตย์และความตาย Bloody King ผมแนะนำให้ใส่ 2-3 ใบ เพราะว่ามันก็ถือว่าสุดยอด แต่ถ้าเกิดส่วนตัวผมตอนนี้ผมว่าอยากจะเอาสัก 4 ใบไปเลย เป็น buddy ไปเลยนะครับผม เพราะตอนนี้ผมได้มันมาเป็นใบที่ 5 แล้ว มาเป็นใบที่ 5 แล้ว ก็เลยคิดว่า เอามาจัดเป็น deck ดีกว่านะครับผม แต่คงไม่เอาไปเล่นแน่ๆ จัด deck เล่นๆนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วกับการรีวิวเทพแห่งดวงอาทิตย์และความตาย Bloody King อยากให้เรารีวิวการ์ดไร Buddyfight ยูกิบอกมานะครับ ถ้าเกิดผมมีผมจะรีวิวให้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว Goodbye.